ใจเย็น <laughs> โอ้ย
What the hell?
เกลือไหมวันนี้
เกลือ
เอ้ย
マスター、指示。やれ、セイバー。束ねる星の息吹、輝ける命の吠えぶる。受けるがいい。エクスカイバー。
ถวายแด่เซเบอร์ ต้องมาแล้วนะ อ่ะเตรียมมาขนาดนี้แหละของถวายพร้อม วันนี้เราเปิดเซเบอร์แบบ in Japan เลยตอนนี้อยู่ที่ที่เมืองอะไรเลย
เกียโต
อ่าเราอยู่เกียวโต คือตอนแรกกับผมจะเปิดตั้งแต่วันที่มันเข้าแล้ว แต่ว่าโอ้โหเที่ยว plan เต็มมาก ยังไม่มีเวลาเปิดเซเบอร์สักทีนึง จนไปปั้นไออะไรนะ Archer เสร็จหมดแล้วเนี่ย แต่ว่าวันนี้เราจะมาเปิดเซเบอร์กัน กะว่าจะเอาสักสองดาว ถ้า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 ไม่เกลือ เกลือไหมวันนี้
เกลือ
เอ้ยงั้นเดี๋ยวเราเปิดกาชากันนะฮะ อ่ะไปเราเปิดกันเลยดีกว่า เราจะเปิดให้ได้สองดาว
กดสิบใช่ไหม
คือคือทุกๆแปดสิบโลเนี่ย มันจะการันตีออกหนึ่งตัว มันอาจจะได้ได้ก่อนก็ได้ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ไอ้ให้ดูแอนิเมชันเต็มๆรอบเดียว ไม่งั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะกด skip แล้ว สีม่วงก็คือเกลือแหละ เออ กดข้ามมาเลย อ่า อ่าเชิญกดนี่ตรงล่างล่างขวาล่าง
จะได้ตัวอะไรเนี่ย
ปึ๊บ เกลือแล้วเหรอ อ่าป๊าป๊ากดตามป๊าป๊าบ้าง ปึ๊บ ยังอีกเหรอ อ่าลีนะ อันนี้มาช่วยหรือมาช่วยให้มันมาช่วยให้มันได้เร็วหรือมันช่วยให้มันเกลือกว่าเดิมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้สักทีเนี่ย เราเราเท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่สิบห้าสิบแล้วมั้งเนี่ย ยังอีกเหรอ
What the
What the อะไรอ่ะ อันนี้การันตีแล้วมั้ง แต่มันจะหลุดเลทหรือเปล่านั่นสิ อ่ามาแล้วมันใบมันสั่นๆให้ดูสีทองเป็นยังไง อ่าเดี๋ยวดูสีทอง นี่ทองออก นี่ก็ปอมปอมจะโดนกระแทกออกไป โดนเมื่อกี้ชื่อปอมปอมน่ารักไหม
ปอมปอมน่ารัก
น่ารักเหรออ๋อ
เออ น่ารักมาก
มา มาถึงญี่ปุ่นแล้ว และมาถึงญี่ปุ่นต่อโอ้โอ้โอ้ยไม่หลุดเลยอีกแล้ว มันต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอเอากดต่อกดต่อเอาเราเราไปการันตีก็ได้อะ
What the hell? What the hell?
ไม่คำหยาบไม่คำหยาบคายลูก no no
ป๊าป๊าเกลือ
ครับครับอันนั้นปารู้มานานแล้วล่ะเออคนที่เขาดูอยู่เขาก็รู้อืมผมมันต้องตอกย้ำ
บัง
อันนี้พวกเธอนี่เขาขายบูลลี่แบบปลาแล้วนะเนี่ยจริงๆอ่ะกดไปเธอเร็ว มันอันนี้มันการันตีแล้วมันแค่ออกก่อนออกช้าแค่นั้นแหละยังอีกเหรอโอ้โหลึกสุดอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะมันมันขนาดนี้เลยเหรอ
จะการันตีตอนไหนเนี่ย การันตีตอนไหน
โอ้โหลึกสุดอะไรวะเนี่ยอุตส่าห์เตรียมของอร่อยไว้รอขนาดนี้ยังไม่มาอีกเหรอ โอ้โห อันนี้อันนี้มาแล้วล่ะอันนี้การันตีแล้วอะ อ่า
มาได้หรือยัง
ได้แล้วครับ <laughs> โอเคแต่เพิ่งได้ตัวเดียวไงเราต้องเอาอีกสองตัว
เย้
แต่ถ้าเกิดว่าเราเราหลุดอะเราถ้าเกิดว่ารอบเนี้ยเราหลุดเลทอะเราพอเลย ใจเย็น <laughs> อันนั้นอะเสียงร้องไห้ป๊าป๊าที่อยู่ในใจตอนนี้แหละลอง เออเออเออร้องแทนป๊าป๊าไป <laughs> โอ้ย อ่ะมามากดจีตักสิบอืม
กด
ก็ก็ยังไม่มาอยู่ดีอะ
กดติ๊กกดติ๊ก
อันนี้คือสภาพอเนจอนาถมากเลยนะแบบไม่มีได้ก่อนไม่มีอะไรทั้งนั้นครอบครัวนี้คือไม่มีคำว่าเกลือเกลือน้อยลงเลยคือป๊าป๊าว่าป๊าป๊าก็เกลือแล้วอันนี้คือหนักมาก อ่ะ
ได้หรือยังอ่ะ
อืมคือ คือป๊าป๊าว่าถ้าเกิดเราไม่หลุดเลทอะเราก็เราก็โอเคนะแต่
เฮ้ยหลุดเลทห้ามหลุดเลท ห้ามหลุดเลทห้ามหลุดเลทห้ามหลุดเลทห้ามหลุด
ยังยังยัง เออตรงเลทอ่า <laughs> อ่ะนี่เหลืออีกตัวหนึ่งไป เทเวอร์กำลังออกเรา คือคือไม่มีออกก่อนจริงๆเลยมันลึกสุดใจมากอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวมันจะมันลึกเกินไปหรือเปล่านะ เออเดี๋ยวมันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ท่านผู้ชมครับคือผมไม่รู้ว่าใครโดนแบบผมหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ทุกคนน่าจะกินข้าวกันอร่อยแล้วล่ะ อ่าแต่ตอนนี้ผมน่าจะไม่อร่อยแล้วอืม <laughs> โอ้ยมันลึกอะไรขนาดนี้มัน
ออกมาเดี๋ยวนี้
การันตีทุกคน
character
อืม
ห้ามหลุดเลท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 
เออ เออไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดโอเคแต่เหลืออันนี้เราต้องเปิดหาอุปกรณ์ประจำตัวให้เขาอีกหนึ่งชิ้นไป
เมียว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  เมียว เมียวเมียวเมียว
เฮ้ยแล้วเฮ้ยอันนี้ก็ยี่สิบโล
มี something ที่แบบปลาไม่เกลือ
โอเค ได้แล้วเรียบร้อย light cone เท่ากับว่าเราได้ อี สอง อาร์ หนึ่ง หลุด rate ไปรอบแรกรอบเดียวที่เหลือโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้ โอเคงั้นเรา
เย้เย้เย้
เราถือว่าทำภารกิจสำเร็จใน
เย้เย้ เย้
Japan เรียบร้อย หวังว่าเพื่อนๆจะกินข้าวอร่อยนะครับ
เย้เย้เย้ เย้เย้
<laughs> แล้วเดี๋ยวมาต่างประเทศเมื่อไหร่รอบหน้าก็อาจจะมีเปิดอีก
เย้เย้
อ่ะแต่ว่าดูจากสภาพแล้วก็ไม่ต่างกับเปิดที่บ้านเลยนะ เกลือเหมือนเดิม เอาเป็นว่ารอบหน้าก็อาจจะกลับไปเปิด stream ที่บ้านแล้วกัน เจอกันครับผม